สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก Chob Share ที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้อาจารย์ไผ่แห่งอาจารย์ไผ่ไลฟ์โค้ชนะคะ เพจใน เฟซบุ๊กนะก็จะมาคุยในเรื่องของคู่มือหาคู่ฝรั่งต่างชาติ เพราะเหตุใดไม่เจอคนดีเจอแต่สแกมเมอร์สกามเมอร์นะคะ อยากรู้ก็ฟังกันเลยค่ะ หลายคนนะคะที่วนเวียนหรือว่ากำลังแสวงหาฝรั่งต่างชาติ อยากจะมีแฟนเป็นฝรั่ง อยากจะมีแฟนเป็นต่างชาติก็คงจะประสบปัญหาพอสมควรในเรื่องที่ว่ายังไม่เคยเจอคนดีเลยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะหาอย่างไรก็ตาม ก็จะเจอแต่พวกสแกมเมอร์ก็คือคนหลอกลวง หรือสกามเมอร์ก็คือพวกที่ชอบโชว์อวัยวะเพศ พวกที่ชอบมาเล่นว่าวให้เราดูอะไรประเภทนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจารย์อยากจะ วิเคราะห์ให้ฟังนะคะว่าเพราะเหตุใดเราจึงไม่เจอคนดีไม่เจอคนจริงสักที ประการที่หนึ่งก็คือ เราต้องสังเกตนะคะว่า เราไปหาฝรั่งต่างชาติที่ไหน เราหาคู่ที่ไหนคะ ตอนนี้เนี่ยเราจะพบว่าสาวๆนะไม่ว่าจะเป็นสาวแก่แม่ม่ายทั้งหลายแหล่นี้ก็มักจะใช้วิธีการหาคู่จาก Facebook ทั้งนี้อยากจะบอกนะคะว่าไม่มีทางเลยค่ะ ไม่มีทางที่คุณทั้งหลายจะเจอฝรั่งต่างชาติคนที่เขาดีๆนะคะเพราะว่าฝรั่งต่างชาติที่เขาดีๆเขาไม่รู้จักใครใน Facebook เขาไม่ขอใครเป็นเพื่อนใน Facebook คนที่เขาจะขอเป็นเพื่อนก็คือเพื่อนของเพื่อน ก็คือคนที่เขารู้จัก นะคะ ไม่ใช่ว่าคุณเจอใครที่มาขอคุณเป็นเพื่อนแล้วก็โอ้สังเกตดูว่าอ้าวเขามีคนนี้นี่เป็นเพื่อนกับเราเพราะฉะนั้น เขาอยากรู้จักเราจริงไม่ใช่นะคะเพราะว่าฝรั่งที่เป็นตัวตนจริงๆอยู่อาศัยอยู่ในต่างประเทศหรืออาศัยอยู่ในไทยก็ได้ แต่ถ้าเขาจะต้องการคู่ชีวิตเขาจะไม่มาหาคู่ชีวิตผ่านทาง Facebook เพราะว่าใครอะคะใน Facebook อะเขาไม่รู้จักหรอกใครเข้ามารู้จักเราใน Facebook เราก็เที่ยวรู้จักเขาไปหมด ใครเข้ามาขอเป็นเพื่อนกับเราใน Facebook เราก็ยินดีรับเขาเป็นเพื่อนไปหมดเพราะฉะนั้นเราจึงเจอแต่สแกมเมอร์ ก็คือคนหลอกลวงคนที่จะต้มตุ๋นเรา คนที่พอ add friend หรือว่าขอเราเป็นเพื่อนเรารับปั๊บ นะคะพี่แกก็คุยเลยนะคะว่าโอ้โหผมเห็นหน้าคุณแล้วรักคุณหลงคุณอย่างนั้นอย่างนี้คุณสวยมากทั้งที่จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ดูเลยนะคะว่าตัวเราเองเนี่ยสวยไม่สวยอย่างไรแต่เราอยากจะเชื่อมันแหละนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ร้อยทั้งร้อยพันทั้งพันไม่มีวันที่คุณจะเจอ คู่ชีวิตค่ะ นะอันที่สองใน Facebook ก็คือคุณเจอ scam scam ก็คือคนที่เข้ามาหลอกลวงเพื่อหวังที่จะปลดปล่อยอารมณ์ทางเพศของมันด้วยการ คอหาคุณเห็นไหม ถ้าเป็นสแกมเมอร์มันจะไม่ชอบที่จะคุยให้ เห็นหน้ากันเพราะว่ามันไม่มีตัวตนจริงนะคะ มันเอารูปของคนอื่นมาทำแต่ตัวมันเองเนี่ยไม่ได้เหมือนกับหนุ่มในรูปนั้นหรอก เพราะฉะนั้นมันก็ไม่กล้าที่จะวิดีโอคอลกับคุณแต่ scam คือคนที่มันชอบเล่นเซ็ก คนที่มันชอบมาเล่นว่าวให้คุณดูหรือคนที่มันอยากจะดูของคุณ มันก็ อยากจะคอหาคุณเพราะว่าอะไรพอคอหาคุณปั๊บ คุณก็เหมือนกับว่าอุ๊ยตายแล้วนี่ดีนะฝรั่งโทรหาฉันฝรั่งคอกับฉันนะคะแสดงว่าเขาต้องเป็นตัวจริงเสียงจริงแน่เลยถูกค่ะเขาเป็นตัวจริงเสียงจริงแน่แล้วแน่นอนแต่เป็นตัวจริงเสียงจริงประเภทไหนล่ะ เป็นตัวจริงเสียงจริงประเภทที่อยากจะขอดูนมดูต้มดูหอยดูอะไรของคุณเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้คุณก็ต้องระวังหรือ มันอาจจะไม่ขอดูก็ได้นะหรือขอดูแล้วคุณไม่ให้มันดูมันก็ไม่เป็นไรแต่ว่า คุณดูของผมก็แล้วกันนะคะก็คือมันก็แสดงให้คุณดูเลยนะคะหรือไม่มันก็ คอคุยกับคุณอย่างนั้นอย่างนี้แต่จริงๆแล้วมันก็เล่นว่าวของมันมันก็สำเร็จความใคร่ของมันเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเขาไม่ได้อยากได้คุณจริงๆเขาต้องการจะสำเร็จความใคร่ของตัวเขาเองเพราะฉะนั้นเขาจึงติดต่อมาหาคุณเห็นไหมฮะ เป็นเพราะว่าคุณไม่รู้ไม่เข้าใจและไม่อยากจะเข้าใจว่าการหาคู่ชีวิตฝรั่งต่างชาตินั้นมันไม่ใช่หาได้ใน Facebook นะคะ ถ้าไม่เจอสแกมเมอร์ก็เจอสกามเมอร์เพราะฉะนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะเจอคู่ชีวิตที่เป็นฝรั่งต่างชาติคนดีๆใน Facebook หรือแม้กระทั่งในเว็บเดทถ้าคุณเข้าเว็บเดทแล้วคุณไม่มีความรู้ไม่มีทักษะแล้วก็ปล่อยไปเรื่อยเปื่อยใครมาอยากเป็นเพื่อนหรือใครมาทักคุณอยากจะเจอคุณอยากจะพูดคุยอะไรกับคุณหรือนัดคุณไปหาคุณก็ไปกับเขาเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือหลอกลวงไม่หลอกลวงเพื่อที่จะเอาเงินของคุณก็หลอกลวงเพื่อที่จะได้รับนอนฟรีกับคุณเพราะฉะนั้นตรงนี้คุณก็ต้องระวังให้ดีเพราะคนพวกนี้ไม่จริงใจนะคะไม่ใช่คนที่คุณจะร่วมชีวิตด้วย อยากมีคู่ชีวิตที่ดีอยากมีแนวทางที่ดีในการ หาฝรั่งต่างชาติมาเป็นคู่ชีวิตสนใจติดต่อเข้ามาที่เพจอาจารย์ไผ่ไลฟ์โค้ชมาสเตอร์ไผ่ไลฟ์โค้ชนะคะอาจารย์มีโปรแกรมมีโครงการที่จะทำให้คุณได้ร่วมเดินไปแบบ VIP เป็นการโค้ชตัวต่อตัวที่คุณจะสามารถเดินแล้วก็เข้าเว็บเดทได้อย่างมีประสิทธิภาพเจอฝรั่งที่เป็นจริงๆแล้วอาจารย์สามารถที่จะช่วยคุณสอนคุณโค้ชคุณให้คำแนะนำกับคุณ อย่างดีโดยที่คุณจะไม่หลงเป็นเหยื่อพวกสแกมเมอร์แล้วก็ไม่ตกเป็นเหยื่อของพวกสแกมเมอร์แต่อย่างใด เข้ามาคุยกันค่ะ แล้วคุณจะไม่ผิดหวัง ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ติดตามแล้วก็ Subscribe Chobshare ของอาจารย์ไผ่นะคะ เรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ